ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็โมวันที่สองนะครับ มีคนหายเกิดขึ้นนะครับ พี่น้อง นะ ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้นะครับนะในเมื่ออะไรครับ ในเมื่อเขาเขาสวนกลับนะครับ แค่ดอกเดียวไปไม่เป็นเลยครับ หายหัวแล้วครับ ไม่รู้มุดอยู่รูไหนนะครับ พี่น้องตอนนี้นะครับ บักหัวลูกนิมิตนะครับ บักทนวยควยเสียงนะครับ มึงกลัวอะไรทำไมมึงถึงเงียบกิ๊บกลัวเขาแฉพฤติกรรมมึงใช่ไหม อ่ามากากเปิดมาเลย แฉมันเลย นะมันเลือกข้างชัดเจนแล้ว ตอนนี้นะครับ อีหน้ากากกับบักลายนะครับซัดกันอย่างนัวเนียเลยครับ ตอนนี้ ลบกันแล้วครับพี่น้อง เปิดศึกกันแล้วนะ ไม่ว่าอะไรครับ การปลดกลางอากาศประธานส้นตีนอะไรกูก็ไม่รู้ นะ เออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถล่มกันแล้วครับตอนนี้ มันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้องตอนนี้ บักฮาบักส้นตีนนี่ก็หายหัวครับ มึงกลัวทำไมมึงไปรุดมุดอยู่รูหีไหนบักส้นตีน นะมึงออกมาสิ เงียบกิ๊บเลย เออเงียบกิ๊บเลยครับพี่น้องอ่าอากูเสียบักด่าง <laughs> อ่ากูเสียบักด่างอ้าวกูเสียบักด่าง เอาบักด่างเอาเลยเปิดเลยด่างอ้าวกูเสียมึงนะ เออนะ การที่มัน อ่าขอเงินสนับสนุนจาก เอฟ ซี มันไปทำอะไรอะไรบ้างมึงเปิดเลย เพราะพวกนี้มันรู้กันอยู่แล้วครับพวกสามตัวสี่ตัวนี้นะครับมันเป็นแก๊งเป็นกวนเดียวกัน นะครับพี่น้อง มันไปกินลงกินเลี้ยงด้วยกันครับพี่น้อง เห็นไหมครับกัดกันเหมือนหมาแล้วครับตอนนี้ ไส้แห้งแล้วครับ อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้ก็อะไรครับอยู่ไปอยู่ฝั่งนู้นครับนะ พวกเวรนี่ครับพวกไส้ศึกทั้งนั้นครับ มันเชื่อใจไม่ได้หรอกครับพวกต้นตีนี่ หวังแต่ผลประโยชน์ครับไปอยู่กับอีหยวกเน่าครับเป็นยังไงนะครับ กัดกันเหมือนหมานะครับทีนี้ เพราะอะไรครับมันไม่เหมือน เอฟ ซี ฝั่งนี้ อ่ามันคิดว่ามันไปอยู่กับอีหยวกเน่าแล้วมันจะมีอยู่มีกินเหมือนเดิมโมมันมันมันไม่ใช่นะ อืมนะครับมันไม่ใช่ นะครับ คิดว่าจะแน่ครับไปไม่รอด นะครับไปไม่รอดมันไม่มีโปรบ้านนะครับมีแต่โปรบ้านเช่านะครับไปอยู่นู่น อยู่กับอีหยวก อ่านะครับนะ มีแต่โปรบ้านเช่านะครับเนาะอันนี้ โปรมันนี้มันมีโปรบ้านมันอยู่กับพ่อพ่อเอกแม่นางเอก <laughs> เออนะ เมื่อออกจากเขาปุ๊บโดนยึดปั๊บ ต้องตะลอนตะลอนนะครับหาบ้านเช่า นะ อ่าอีหน้ากากก็หากินซามตายครับตอนนี้ เออใช้หีนะครับเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับตอนนี้ นะ <laughs> เออใช้หีนะครับเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับตอนนี้ใช้มันเกิดประโยชน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ้าวมึงใช้มันถูกต้องนะ อืม อ่าเดี๋ยวมึงเป็นหนองในมึง ทนทุกข์ทรมานนะอีเวนนะอีสัตว์นะ <laughs> เอากัดกันไปเลยครับผมนะ อ่าไม่ต้องไปห่วงหีสันหรอกมันพูดแบบนี้นะครับนะ <laughs> เออมันไม่เจือดเหมือนแต่ฟางห้วยดอกมันพูดแบบนี้นะ <laughs> เออเอาเลยกัดกันเหมือนหมาเลยพวกมึงนะ เวรกรรมตามทันแล้ว นะ มึงอย่างเงียบสิออกมาผสมลงกับเขาหน่อยสิบักส้นตีนมึงจะกระเฮี้ยนกระหือรือ นะ อ่ามันบอกว่ายังไงมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอกมึงไปดูแลครอบครัวให้มึงดีก่อน อ่า มันบอกว่ามึงเป็นนักกฎหมายยังสู้มันปสี่ไม่ได้นะ <laughs> อายมันไหมล่ะทีนี้ เออเป็นไงแล้วเมื่อก่อนไปเรียกมันอาจงอาจารย์เป็นยังไง ฮะ เออตอนนี้ก็ไปหาตัวประกบใหม่คือใครครับบักปลาเข็งคางดำ เพราะอะไรถึงไปประกบบักส้นตีนนี้เพราะอยากมาให้บักนี้ไปเซ็น ร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอ้าบางนี้ไม่กล้าไปคนเดียวนะครับกระจอกนะพี่น้องสวัสดีครับกระจอกครับ ไม่กล้าไปคนเดียวครับพี่น้องอ่าต้องมีเพื่อนไปด้วยนะครับ ไม่แน่จริงนี่ว่ากระจอก มึงไปมุดอยู่รูหีใครตอนนี้รุดมุดอยู่รูหีเมียมึงใช่ไหมตอนนี้ฮะโผล่หัวออกมาสิ ในเมื่อเขาด่ากัน ออกมา มึงออกมาสงบศึกสิ ฮะ ไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ บักหานี่ก็เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับบักส้นตีนนี่ เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับเห็นไหมครับพฤติกรรมของมัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาตัวรอดเป็นยอดดีเห็นไหมครับกลัวเขาเสียเงียบกริบเลย เห็นไหมนี่ ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ยุ่งนะครับผมเตือนแล้วนะครับนะ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ เลือกฝั่งเลือกฝ่ายชัดเจนแล้วครับพี่น้อง อ่ามึงอย่ามุดหัวอยู่ในกระดองกูบอกเลย นะ ออกมาพูดสิ เออทำไมถึงเงียบกริบครับพี่น้องเมื่อเกิดศึกสงครามนะครับกัดกันเหมือนหมาครับตอนนี้ เงียบกริบครับปกติมันไลฟ์สดอย่างเดียวนะ อืม ออกมาอธิบายสิ เรื่องป่าสงวนมันจะเป็นยังไงจะเข้าคุกหรือไม่ได้เข้าคุกผิดหรือไม่ผิด จะทำแผนไหน มาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกความตัวเองหน่อยสิอย่าเงียบนะ อ่า เอฟ ซี ใจขวายใจหายใจคว่ำนะแบบนี้ลูกความแตกสั่นแน่นอนนะ อ่าลูกความหายใจโรยโรยลินนะกูบอกแบบนี้นะ <laughs> หายใจทั้งหีแน่นอนหรอกกูบอกมึงเลยอีสัตว์ <laughs> เออนะ นะครับรอดยากกูบอกไว้เลยนะ ยิ่งออกมาปากดีแบบนี้ยิ่ง อ่านะยิ่งด่ายิ่งเดินเร็วเขาบอกแบบนี้ อ่าคนรักป่าพูดแบบนี้ถ้ายิ่งด่ายิ่งโดนเร็วกูบอกไว้เลย <laughs> มึงเล่นกับใครกูบอกแล้ว นะ อ่ารู้จักกับเทวดาอย่างนั้นรู้จักกับเทวดาอย่างนี้อ่าลูกความผมไปเที่ยวสบายใจเฉิบเลยตอนนี้นะเออเป็นไงล่ะพวกมึง อ่าเดี๋ยวกูจะขอความเป็นธรรมเข้าไปอีกอ่าเขาขอเข้าไปอีก อ่าอย่าหยุดนะอย่าแผ่วนะทำไมไม่ขออีกล่ะฮะ เก่งไม่ใช่หรือ เสื้อหัวผมเถอะเชื่อหัวผมเถอะ <laughs> ทำไมอัยการเขาถึงสั่งฟ้องล่ะนี่ไม่เชื่อหัวมึง <laughs> ทำไมเขาถึงคัดค้านกันประกันกับประกันตัว <laughs> กูถามมึงหน่อยสิ เป็นเพราะอะไรล่ะครับเพราะความโง่ไงครับไปขอความเป็นธรรมไม่รับผิดไงครับ <coughs> เหมือนปฏิเสธเลยนะน่ะ เออ เหมือนอะไรครับอีนี่ไม่สำนึกกับที่การกระทำความผิดของมัน อ่าเที่ยวแบบไหนได้ประกันตัว ไปเที่ยวฮ่องกงแล้วครับผม <laughs> เออนะเที่ยวฮ่องกงแล้วครับ เออลูกกงสายบัวแล้วครับพี่น้อง เออมันเป็นแบบนั้นนะครับ <laughs> มันเป็นทั้งสั้นนะครับไปเที่ยวฮ่องกงอ่าตั๋วอะไรครับตั๋ว วี ไอ พี ครับผม อ่าโบอิงเจ็ตครับอืมน่าจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดนะครับที่บินลงอะไรครับ <laughs> ที่ตกที่อินเดีย <laughs> อ่านะครับนะขณะขณะอะไรครับ take off <laughs> ตกไม่เป็นท่าตกไม่เป็นกระบวน <laughs> โอ้เที่ยวบินอะไรนะโอ้ตายแล้วครับพี่น้อง <laughs> โง่ไง